ชิ่งนะครับอยู่ที่บัวเชษอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองนะครับ แต่ทีเนี้ยคุณเจ๊วันนี้วันเกิดของเขาเขาอยากจะมาทำกิจกรรมให้กับเด็กๆที่เขาเคยเรียนอยู่ที่นี่นะครับแล้วเป็นศิษย์เก่านะครับ บ้านอยู่ที่บ้านรุนเหมือนกัน และทีนี้ เขาบอกว่าหนูอยากจะช่วยเหลือเด็กๆ ตอนเป็นเด็กไม่มีตังค์ แล้วก็พอทุกวันนี้พอเริ่มมีกินมีใช้บ้างก็อยากจะมอบให้เด็กนักเรียนมีความสุขบ้างถึงแม้จะไม่ใหญ่มากเล็กๆน้อยๆก็ยังดีฮะในนามของผมที่เป็นสามีก็ขอให้ น้องตู่มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็
มา
วันนี้ครับผม วันนี้นะครับ ขอเงินเจ๊มาประมาณ ทั้งหมดนี่แหละครับกี่บาทไม่รู้
อันนี้ให้คุณครูเล่นด้วยไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับถ้าคุณครูตอบได้ผมใช่นะคุณครูตอบได้ใช่
ช่วงนี้ก็ร้อนเงินกันหมดแล้วแถวเนี้ย
อันนี้ขอเชิญให้เด็กๆรับประทานอาหารได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกมาทีละคนเดี๋ยวจะมีเงินแจกให้เด็กทุกคน
เองค่ะ
ถ้าตอบได้คุณครูก็ตอบได้นะครับ ผมขออนุญาตยึดเวทีนี้เลยนะครับ
อนุบาลอยากว่าเล่นเกมอนุบาลอยู่ไหนก่อนอนุบาล
ครับผมเล่นเกม เด็กๆทานข้าวได้เลยนะครับ
อยู่สนามแล้ว นักเรียนจ๋า นั่งตัวตรงอ๊บ จับช้อน พร้อมยัง เชิญรับประทาน ฟังด้วยนะฟังด้วยนะว่าเฮียจะบอกว่าอะไรเฮียจะบอกว่า หยิบลูกชิ้นแดงขึ้นมาป้อนเพื่อนนี้นะระวังนะ
อันนี้ขอคนเร็วนะครับยกมือขึ้นแล้วตอบเลยนะครับ100 บาทนะครับ ยกมือขึ้นแล้วตอบเลยนะครับขอคนเดียวนะครับ ถาดหลุมมีกี่ใบครับ คนนี้ยกมือก่อนครับตอบครับ
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว
ใครตอบก่อนครับ ใครยกขึ้นก่อนครับใครยกขึ้นก่อน
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลุกขึ้นตอบลุกขึ้นตอบ
ถาดหลุมมีกี่หลุมหรือว่ากี่ใบนะคะ
กี่หลุมกี่หลุม ถาดหลุมมีกี่หลุม
เดี๋ยวขออภัย คำถามผิด ไม่เอาแล้วคำถามนี้ไม่เอาแล้ว
สองเมื่อกี้สองดูว่านักเรียนจะตั้งใจไหม ระวังฉันเปียกกอนะลูกใจเย็นนะระวังอูนะ
วันนี้นะครับ ผมขอเด็กนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ โรงเรียนนะครับตชด.บ้านรุนนะครับ ตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
เร็ว
200 บาทครับตั้งขึ้นเมื่อไหร่ครับใครตอบได้ยกมือขึ้น
โอ๊ยครูอยากตอบครูอยากตอบ
ใครตอบได้ไหมมีใครตอบได้ไหมครับ
เร็วเร็ว
มีไหม
เนี่ยจะ
200 บาทนะครับโรงเรียนตชด.บ้านรุนตั้งขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
จัดผ้าป่าแล้วเร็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 ว
ต้องตอบให้ครบด้วยนะครับ
เร็ว
ถูกไหม
เร็วเร็ว
เดี๋ยว ขึ้นมาตอบข้างบนครับขึ้นมาตอบข้างบนครับ
เร็ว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 
ตอบตรงนั้นก็ได้ครับ ขอทีละคนครับขอทีละคน
20 กุมภาค่ะ
พศครับพศได้ไหมลูก งั้นเอาร้อยเดียวเอาเฉพาะวันที่20 กุมภาพันธ์ก่อน เหลือพศเหลือพศใครตอบได้ยกมือครับพศครับใครตอบได้ยกมือ
พศก่อนครูมดน่ะพศก่อนครูมดเกิด
พศ2525
สองอะไร
ใครครับยกมือครับขึ้นมาตอบข้างบนเลยครับ
2529
ถูกต้องครับมารับรางวัลเลยครับ นี่ใบ้กันทั้งโรงเรียนยังตอบไม่ถูกนะขอบคุณครับ
โอ้ยนักเรียนครูก็ตื่นเต้นตาม แบงค์ร้อยออกแบบนี้ไม่ใช่เหลือแบงค์50